สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับผมออยเทพพายุนะครับ วันนี้เราจะมาดูอีเวนต์ลูกอมดาวนะว่าตัวไหนน่าลงทุนหานะ มาดูตัวแรกกัน มาดูอย่างแรกกัน กล่องแบบเลือก rune super 35% ใครที่มีอมดาวเหลือๆกดได้นะ หรือถ้าใครอยากได้ rune กันย้าย ก็เอา 60,000 ได้ แต่มันเป็นธรรมดานะ ถ้า rune super มันกัน skill ของ costume ได้ แต่ถ้าเป็นแบบเลือก rune 40อ่ะมันกัน skill cos ไม่ได้ ถ้าจะเอาก็ต้องเอา 35 เปอร์ rune super ดีกว่า ส่วน cos ที่มาคืออัญมณี costume original นักรบอัคคีสุดสาครเป็นสุดสาครร่างสองนะ ไม่ใช่สุดสาครตัวธรรมดานะ แล้วก็เป็น costume ของสกอร์เปียนเปลวไฟนะ ซึ่งไม่มาในเวนนี้ แล้วก็ 120,000 เป็นกล่องแบบเลือกอัญมณี costume แชมิน costume แชมินมีอยู่สองคอสเป็นแชมินตัวเก่าอ่ะ มันจะมี costume ไปข้างหน้า8ช่องอ่ะ 85 เปอร์มั้งแล้วก็มีการเผาเงิน 60%แล้วก็แสงแบบเลือกตำนานมีทุกตัวในที่อยู่ในอมดาวเนี่ยมั้ง แล้วก็ใครที่จะหานาลีอ่ะ ต้องมาสุ่มในนี้นะ แพ็กการ์ดอีโวแลกเปลี่ยนนาลีนะ การันตีปิด 225,000นะ มันใช้ 15ใบไง แต่ถ้าใครดวงดีก็ปิดน้อยกว่านั้น ตัวที่มาตัวหลักเลย สุดสาครเนี่ย130,000เนี่ย ใครไม่มีอ่ะกดเลยลำดับแรกเล่นได้ยาว สุดสาคร ซาซ่า ซาซ่ากับไอริสเหรอ พอๆกันแหละสองตัวนี้เก่งพอกันเลย แต่ถ้าเลือกการป้องกันอ่ะซาซ่าดีกว่า แต่ไอริสอะมันไม่มีกันตัวเองเลยอะซาซ่าป้องกันดีกว่า แต่ถ้าเลือกการจัดจี้เหรอ จัดจี้น้อยเหรอ มันก็พอๆกันอะแต่ส่วนตัวชอบซาซ่านะ ส่วนตัวชอบซาซ่านะ ถ้าไปวัดกันที่คอร์สนะ ซาซ่าเหนือกว่า ถ้าไปวัดกันที่คอร์สนะ ไอริสคอร์สมันจะเหนือกว่า มันมีหอกไง คอร์สซาซ่าก็จะเป็นสาบหุ่นกระบอก ไม่ใช่สาบหุ่นยนต์นะ ไม่ล้างเอฟเฟกต์นะ ไม่ล้างพวก skill เอฟเฟกต์ติดตั้ง สองตัวเนี้ยเก่งพอกันเลย แต่ถ้าเรื่องการป้องกันอะซาซ่าเหนือกว่าเยอะ จัดจี้ก็พอกันเลย ถ้าวัดกันที่ไม่คอสอะซาซ่า ส่วนอัคคีก็เหมือนกัน ก็ต้องมีคอส มันมี2คอร์สอะมันเป็นคอร์สเหาะเริ่ม turn 60กับคอร์สการอัญเชิญ60อะซึ่งตอนเนี้ยสายอัญเชิญมันเยอะใช่ไหมเราก็ต้องมีคอร์ส2อะมันจะทำให้ถึกขึ้น อัคคีก็ต้องมีคอร์สนะ แซนดี้เล่นยากละไม่ค่อยไหวละไม่ค่อยกดเท่าไหร่หมิงหมิงก็ต้องคอร์สเหมือนกันนะ เป็นคอร์สห่อนะหมิงหมิงอ่ะถ้ามีคอร์สห่อมันก็จะโจมตีแล้วก็ มีการอัญเชิญ70 เปอร์3ครั้งนะถ้าวัด เทพีคีกับหมิงหมิงเหรอ ถ้าวัดกันที่ไม่คอร์สใช่ไหม ก็ต้องหมิงหมิงป้องกันดีกว่ามีการอัญเชิญ แต่ถ้าใครอยากจะเติมคอร์ส ก็จัดผีเสื้อให้จะเหมาะ บอสซัมเหรอก็ยังเล่นได้อะก็เก่งอยู่ ฮุนก็ต้องคอร์สนะคอร์สการขโมยมาเบิล พระอภัยเล่นไม่ค่อยได้ละเล่นยากขึ้น ส่วน buff เหรอแล้วแต่ที่จะกดนะ จี้นะเกาะลอยฟ้าเพชร มันมีจี้ที่ดีอยู่นี้แล้วอ่ะไม่แนะนำให้กดเท่าไหร่นะเกาะลอยฟ้าเพชรมันไม่ค่อยได้ใช้งานละแล้วก็จอมโจรหุ่นนาฬิกาก็ไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้ถามว่าได้ใช้ไหมได้ใช้กับตามตัวพวกโคเงี้ยโค ใช้ จรวดคำสาปก็ได้ใช้บ้างจี้นี้คาเมนใครมีคาเมนกดได้ราชาที่ถูกรีเทสต้องห้ามคาเมน ส่วนจี้นี้ใครที่มีเคที่อ่ะเคที่ใหม่อ่ะเห็นจี้เนี่ยเห็นเขาใส่กันเยอะนะ เป็นบัตรเชิญไดเมนชั่นก็ขังฟองเนี่ยใครที่เล่นเคที่อ่ะ เคที่ใหม่ล่าสุดอ่ะเนี่ยกดได้ 80,000 ไม่ขี้เหร่เลย ส่วนตัวรองเออร์วินใครที่มีโดยอนอ่ะไม่ต้องกดหรอกฮอรัส ตัวแบ็กดีกว่าสวีทโดยอนพอกันเลยใครมีโดยอนอ่ะ <laughs> เราโดยอนดีกว่ามันวอนก็ต้องคอร์ส <laughs> ไปมีตัวไหนดีเลย ส่วนจี้ อันนี้ไม่น่ากดเท่าไหร่ เนี่ยลบติดกดได้นะเล่นได้หลายตัวอยู่หมวกเรเทก็ได้ จี้นี้ใครไม่ต้องแนะนำให้กดนะเพราะว่า มันมีเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้มันเป็นเพชรสีแดงน้ำเงินอ่ะมันป้องกัน เอฟเฟกต์อันตรายไม่จำกัดครั้งไงไอ้นี่มันจำกัดแค่2ครั้ง จี้นี้ก็ยังกดได้นะ เป็นปลาหมึกก็ได้อยู่บวกระเบิดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนแสงเหรอ แสงอมดาว ใครที่มีอมดาวเหลือก็กดได้นะ โอเค ส่วนเว็บนี้ผมก็ทำไอริสไปนะ หาอมดาวอ่ะ ผมมีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ 125,000 กว่า ผมหา 50,000 กว่า หมดไป 13,500 นะ ก็ปิดตำนานไอริสมาละ เดี๋ยวจะมาเล่นซาซ่ากับไอริสดูระหว่างข้อแตกต่างกันนะ <laughs> เพื่อเป็นการตัดสินใจ เดี๋ยวผมจะเล่นไอริสก่อนแล้วกัน ไอริสที่ผมจะเล่นก็คือปีเซตนี้ หมวกท้องฟ้า ราชาที่ถูกเนเทศกักขัง เพชรสีน้ำเงินโล่ซูเปอร์เนี่ย ใครที่จะกดเพชรสีแดงอ่ะอย่ากดเลย รอจี้นี้มาดีกว่า มันไม่จำกัดครั้ง แล้วก็มีชาร์จโล่ แล้วก็มีการขังคุก แล้วก็เอฟเฟกต์อันตรายไม่จำกัดครั้งเนี่ย รอทำจี้นี้ดีกว่า อย่าไปกด แล้วก็เล่นระเบิดกระต่ายกราฟฟิตี้นะ ใส่มากันตาย เอฟเฟกต์ของน้องก็จะมี ก่อนที่เราจะไปเล่นเรามาดูความสามารถของราชินีผีเสื้อไอริสก่อน เมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังโอกาส 55% เมื่อไม่แสดงผลตบตัว 20 มีแปน เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส 65% สร้างผีเสื้อลายเสือนะ ก็คือผีเสื้อลายเสือก็จะเหมือนกับเกล็ดหิมะของเมเรียวอ่ะ ถ้าเขาตกก็ยกเลิก skill กับหยุดทอย แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 90% ปีกผีเสื้อนะ ก็จะสร้างผีเสื้อนะในพื้นที่ของเรา แล้วก็ skill ของตัวละคร เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส 85% อัญเชิญดอกไม้ ในพื้นที่ของฉันเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส 60% ผนึกการเคลื่อนย้ายของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็มีป้องกันขโมยมาเบิ้ล โอเคปะเราไปลองเล่นกันดูนะ ไอริส เราไปเล่น arena ดีกว่า ไอริสไม่มีการอัญเชิญนะ เหมือนซาซ่าเลย สองตัวเนี้ยเหมือนกันทุกอย่างนะไม่มีการอัญเชิญ เจอสายอัญเชิญ เราเลยเปิดก่อนก็ตุยอ่ะ <laughs> สายอัญเชิญที่มาแรงก็นาลินี่แหละ นาลิไอริสโค อย่างเงี้ย มันวอนอย่างเงี้ย สายอัญเชิญอ่ะ พระอภัยอย่างเงี้ย
ว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สองต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เซตนี้นะที่เล่น ใครจะเล่นเซตไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
2
ตอนนี้มีคอร์สนะคอร์สเป็นเหาะเริ่ม turn นะ ถามว่ามีคอร์สเก่งขึ้นไหมก็ ดีขึ้นน่ะ ตำนานเล่นไหมก็เล่นได้แหละ แค่ตำนานก็สุดแล้ว
ผ่อนห้องพัก 12
ปุ๊บ ปุ๊บ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
นะ เราจะทอยเบิ้ลสอง
2 กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ปุ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่นะมีสไลด์ด้วยดีเห็นจ้ะ ปุ๊บมาตรงนี้ ดี
ที่จะย้าย
สร้างพื้นที่ผีเสื้อนะ แล้วก็มาตกปุ๊บอัญเชิญเข้ามาเลยนะ อันนี้ความสามารถหมวกกันบังคับย้ายกันไม่ได้นะนอกจากจะเป็นการ อัญเชิญถึงจะกันได้ ดี
ยอด
ทีเดียวจบเลย
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
<laughs> โดนเข้าไปอ่ะ ยิ่งมีขโมยการ์ดนะตาย นะไอริส ข้อดีก็คือ แค่ตกพื้นที่ดอกไม้แล้วก็มีขโมยการ์ดตายแน่นอนไม่ต้องกู้หรอก ตายแน่นอน เรามาเล่นซาซ่ากันดีกว่านะ การันตีตายเลยอะถ้าขโมยการ์ดติดอัญเชิญติดตาย ถ้าเราไม่พอนะมันยังได้สไลด์อีก <laughs> ตาย ยังไงก็ตายอ่ะ ไม่รอดอ่ะ ซาซ่าผมเล่นเซตนี้นะซาซ่าเขามีจี้ลิงนะใครมีจี้ลิงก็จะจัดจี้ง่ายขึ้นจี้ลิงเป็นเกาะลอยฟ้าทาสีนะ เราไม่มีจี้ลิงไงเราก็ต้องไปใส่จี้อื่นแทน ซาซ่าไม่มีคอร์สก็เอาเรื่องแล้วมีคอร์สก็จะดีขึ้นนั่นแหละ เราใส่แปลนนี้นะแปลนเขาวันนะ ครับดูออฟก่อนพร้อมนะครับใส่สลับหลุมก่อน ปุ๊บ ล็อกของคูณสลับกันวิกตัดโอเคปะ ลุย ก่อนที่จะลุยเราไปทำความสามารถทำความรู้จักของน้องก่อนว่าน้องมี skill อะไรบ้าง ไปอ่านกันก่อน เผื่อใครที่อยากทำซาซ่านะ ทุกโอกาสการทอยเต่าของฉันโอกาส 85% อัญเชิญโลมา สามารถอัญเชิญโลมาได้สูงสุด5ครั้ง5ตัวในพื้นที่ไม่รวมพื้นที่ของมุมหรือพื้นที่พิเศษ โลมาจะขโมยมาเบิล อ๋อไม่อ๋อมันแค่ไม่พื้นที่หัวมุมเนาะพื้นที่พิเศษได้ โลมาจะขโมย marble ของฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มในแถวที่โลมาถูกติดตั้งไว้ในเวลานี้ฉันจะถูกขโมย marble ไป2เท่าที่แพงที่สุดในบรรดาพื้นที่ทั้งหมด ที่ฉันเป็นเจ้าของนะต้องเมืองของเรานะที่แพงที่สุดในพื้นที่ map นะจะคูณ2หรือเช่นเมือง30ล้านก็จะเป็น60ล้าน หากมีการติดตั้งโลมาหลายตัวก็โลมาที่ทุกตัวที่สามารถโจมตีได้จะทำการโจมตีขโมยโลมาสามารถขโมย marble ได้สูงสุด3ครั้งนะ หุย เอาเรื่อง ส่วน skill ตัวเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 75% ย้ายฟองสบู่ ย้ายฟองสบู่ จะไปยังพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดภายในแถวและลบเอฟเฟกต์พื้นที่การติดตั้งนักอัญเชิญและสิ่งอัญเชิญและหลุมดำของฝ่ายตรงข้ามในจุดที่ตกด้วย แล้วก็จะมี อะไรอ่ะ เมื่อทอยเต่าโอกาส 7% 70% ลบสิ่งติดตั้งและเอฟเฟกต์ พื้นที่สิ่งอัญเชิญ ในทุกพื้นที่ภายในระยะแต้มลูกเต๋าที่ทอยเมื่อ ทอยเต๋าแล้วฝ่ายตรงข้ามผ่านชั้นโอกาส 50% บังคับย้ายไปยังพื้นที่เกาะร้างนั่นเองโอเคน้องก็มีการขโมย marble นะ 60% แล้วก็มี skill ป้องกัน 60 แบบไม่จำกัดครั้ง แล้วก็มีการดักจับด้วยสุดสาครมันไม่มีการดักจับเนาะ โอเคน้องก็จะถึกขึ้น นี่แหละข้อดีของซาซ่าก็คือทนต่อ การโจมตีนะ น้องจะแพ้พวกอัญเชิญกับเอฟเฟกต์ที่ทางอื่นนะที่มันไม่ใช่ทางกายภาพอะที่มันไม่ใช่ดูดที่มันไม่ใช่เตะ ที่เขาจะพวกขังคุกอย่างเงี้ยสาดไฟอย่างเงี้ยขโมยเงินอย่างนั้นอะถ้าน้องกันขังคุกกันเอฟเฟกต์ออกดีๆอะน้องก็ถึกขึ้น การโจมตีทางกายภาพอะเอายากหน่อยถึก ตัวเนี้ยใช้ได้เลย ถึกกว่า ไอริส มันอยู่ที่ ข้อดีข้อเสีย ข้อดีของซาซ่าคือถึก ข้อเสียก็คือ โลมาต้องออกและต้องมีเมืองและเมืองต้องแพงส่วนไอริสเมืองไม่ต้องแพงเพราะมันดอกไม้แพงที่สุดภายใน map มันไม่สนว่าเมืองเราไงแต่ซาซ่ามันต้องเมืองเราไง ข้อดีมันต่างกันตรงนี้แหละ ซาซ่าเน้นโลมาโจมตีแต่โจมตีไม่ใช่น้อยๆนะโจมตีทีโอ้โห โลมากระหน่ำอ่ะถ้ากันของเงินไม่ออกอ่ะขังคุกจบตาย ต้องเมืองแพงตอนเนี้ย ข้อดีป้องกันดีกว่า ไอริสป้องกันมันน้อย มันโดนโจมตีเยอะไงมันก็ตายได้อะแต่ข้อดีของมันคือโจมตีภายในครั้งเดียวอะตาย แต่ถ้าใครเน้นถึกอ่ะก็ต้องซาซ่าแต่ถ้าใครแบบอยากเอาทีเดียวเจาะก็ต้องไอริส ถ้าใครไม่คอสนะเอาซาซ่าเหอะ <laughs> แต่ถ้าคอสเอาไอริส
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ดูนะเดี๋ยวเราจะมาดูโลมานะเดี๋ยว นี่นะโลมาออกเราจะเลือกวางตรงไหนก็ได้ยกเว้นที่หัวมุมนะปุ๊บ แล้วเราก็ทอยนะ เดี๋ยวเราดูความสามารถของโลมาของซาซ่านะ
12 อย่าเลือกคนให้นานแหละที่ที่จะย้าย
นี่ไงวางปุ๊บวางได้ทุกที่
ตาฉันแล้ว
หนึ่งครั้งอ่ะวางได้3ตัว แล้ววางได้15ครั้ง
Double 12
ไม่งงใช่ไหม หนึ่งครั้งอ่ะจะมีโลมา3ตัว5ครั้งก็10ก็คูณไปดิ5 3 15 15 ตัว
สร้างแลนด์มาร์คฉันแล้ว
ถ้าวางภายในแถวเดียวกันน่ะ15ตัวมันก็เผาทีเดียวอ่ะโอ้โห
9
ถ้ากันของเงินไม่ออกอ่ะตายอ่ะ
ดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน Double 10
วิธีการเล่นซาซ่าเราต้องกระจายโลมาให้ทุกแถวนะเพื่อจะโจมตีเขา
เจ๋งอะ
แล้วก็ถ้าเขา
สร้างแลนด์มาร์ค
อยู่ในแถวเดียวกับเราเราก็วางแถวเดียวกับเขา ตอนนี้เขาอยู่ลายนี้นะเราวางตรงนี้นะเพราะว่ามันมีแลนด์มาร์คของเราตรงนี้ปุ๊บ
ตาฉันแล้วพิธีมอบรางวัล
ตรงนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่6ตัวใช่ไหม มันก็จะเผา ดูนะ
Double 12
เราไปลงปุ๊บ1ครั้ง เห็นไหมเผา เห็นไหมเผาอย่างละครั้งเลยนะเนี่ยต่อตัวเนี่ยดูดิ
ยอด
<laughs> ดูดิ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เนี่ย โคตรเกรียนอ่ะ <laughs> เห็นไหม เราวางอ่ะ1ครั้งอ่ะมันมี3ตัวใช่ไหมแม่งแล้วแม่งเผาอย่างละตัวละตัวคิดเอานะถ้าวางในพื้นที่เดียวกัน5ตัวเผาทีเดียวโอ้โห5ตัวติดอ่ะ แล้วไหนคะ ย้ายฟ้องอีกเป็น2 4 5 6โอ้โหเผาทีไป10ครั้ง <laughs> ไม่รวมขังไม่รวมสาบนะโอ้โห โจมตีหนัก ซาซ่าเนี่ยเป็นตัวละครที่คนไม่ค่อยกดนะผมไม่ค่อยเห็นใครกดซาซ่านะเห็นกดไอริสกัน เป็นทางเลือกตัวหนึ่งนะผมว่าชาซ่าเป็นตัวที่เก่ง พอๆเก่งเลยนะ ถึงผมให้ top 5 top 5ยังได้เลยชาซ่าเนี่ย
ว่าใครจะได้เล่นได้เล่นเป็นคนที่สอง
ข้อเสียคือมันไม่มีการอัญเชิญแค่นั้นแหละถ้ามีการอัญเชิญอ่ะโอ้โหบอกเลย top
6
อ่ะ top three อ่ะ มันไม่มีการอัญเชิญมันก็ เจอสายอัญเชิญมันก็แพ้ทางอ่ะ มีการอัญเชิญเมื่อไหร่นะบอกเลย อันนี้โลมาไม่ออก
Double 12
อันนี้เห็นไหมนี่ ปุ๊บอันนี้จะไม่ขโมยเงินนะเพราะว่ามันไม่มีโลมาไง
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
โลมาออกละ อันนี้โลมาออกละ
Double 12
ปุ๊บ ปุ๊บเรา จะวางโลมาไว้เยอะนะเราจะดูโลมาไว้ ดูนะ
ตาฉันแล้ว
ครับเราจะยังไม่เข้าเราจะดูโลมาจะวางโลมาไว้ เดี๋ยวคอยดูนะ ตรงนี้มีโลมาเท่าไหร่สองตัวใช่ไหมตัวนึงมี 3วางครั้งหนึ่งได้3ตัว
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้เป็นเท่าไหร่เป็น9ใช่ไหม เป็น9ใช่ไหมก็จะเผา3ตัวติด1ครั้งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ปุ๊บเห็นไหม ปุ๊บ ดูดิ
ยอด
เนี่ย <laughs> เป็นยัง
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
นี่แหละ ชาซ่า แต่ถ้าส่งให้ชาซ่านะโอเค เพื่อเป็นการตัดสินใจนะคิดดีๆว่าจะเอาตัวไหนแต่สุดสาครอะยังไงก็ต้องกดลำดับแรกอยู่แล้วมันเล่นได้ยาวมันมีเอฟเฟกต์เนาะมันมีการอัญเชิญเนาะก็จะเหนือกว่าชาซ่าหน่อย มีการอัญเชิญมีเปลวเพลิงแต่ไม่มีการขโมย marble ก็ไปใส่จี้เอาได้ ชาซ่าไม่มีการอัญเชิญมันยังไม่มีจี้การอัญเชิญเข้ามาเนาะ มันก็เลย ด้อยกว่าสุดสาครเรื่องไม่มี การย้ายนักอัญเชิญนะ แต่ถ้ามีเมื่อไหร่น่ะเก่งกว่าสุดสาคร โอเคเพื่อเป็นการตัดสินใจสำหรับทุกคนนะใครจะเลือกอะไรก็คิดดีๆว่าเราชอบไหนแล้วก็เราต้องดูจี้ด้วยว่าเราซับไปทางไหนแต่ตัวที่ต้องกดลำดับแรกอะสุดสาครเลยสุดสาครลำดับหนึ่งเลยเล่นได้ยาว ซาซ่าไอริสก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ ถ้าใคร ไม่เติมคอร์สวัดกันที่ตำนานอะซาซ่าเหนือกว่าโอเค ผมไม่ได้อวยชาซ่านะ แต่ถ้าดูแนวทางอ่ะ มันป้องกันดีกว่า แค่มันกันนักอัญเชิญไม่ได้ก็เหมือนไอริสนั่นแหละ มันเหมือนกันตรงไม่มีกันนักอัญเชิญ เจอนักอัญเชิญเข้าไปมันก็ตายทั้งคู่อ่ะ แต่ข้อดีของชาซ่าป้องกันมันเยอะ มันมีป้องกันตัวเองไง โจมตีก็เยอะ ถ้ามีจี้ซับน้องอ่ะ เอาเรื่องอยู่ชาซ่าเนี่ย เป็นตัวละคร ที่กดมาไม่ขี้เหร่นะ โอเค ผมขอขอบคุณที่ ติดตามครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า บ๊ายบาย